กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่ชาย กลับมาพบกันเช่นเคยกับเขี่ยกองประคองชีพ 2 นาที ส่งฟรีโดยลมุล ละม่อมครับพี่ชาย วันนี้เราจะมาดูครับว่าที่ตลาดพระเครื่องเดอะมิวรังสิตจะมีของดีอะไรมาแบ่งปันกันบ้าง มาดูกันเลยครับพี่ชาย เริ่มต้นออกเดินทางง่ายๆ ด้วยรถโดยสารประจำทางสาธารณะปลายทางรังสิต ลงรถที่อู่รถขสมก แล้วก็เดินทางเข้ามาที่ด้านในของตลาดเดอะมิวพอถึงแล้วก็จะเจอชุมชนตลาดพระเครื่องเดอะมิวรังสิตครับพี่ชาย พอเดินทางมาถึง ก็จะเจอแต่ละแผงจะมีของดีให้ชมที่แตกต่างกันออกไป หลังจากเดินวนสำรวจดูเพื่อหาสายที่เราต้องการ ก็แล้วแต่มุมใครมุมมันนะครับพี่ชาย และเมื่อเจอแล้วก็อย่าได้รอช้า ได้เวลาทำการแสดงแล้วครับพี่ชาย เขี่ยกองประคองชีพ เดินหน้าลุยอย่างเดียว ไม่มีถอยครับพี่ชาย เมื่อศรัทธามีบารมีเกิด รับนิมนต์เหรียญพระเจ้าใหญ่ รุ่น 1 ปี 38 วัดบ้านโพนทราย จังหวัดศรีสะเกษดูตาเดียวจบ นิมนต์กลับบ้านได้เลยครับพี่ชาย ต่อจากนั้นก็มาถ่ายรูปในสตู จัดตกแต่งปรับแสงสี ให้ภาพออกมาเสมือนองค์จริงมากที่สุด เพื่อนำมาลงในกลุ่ม ส่งสายตรงให้ผู้ศรัทธาต่อไปครับพี่ชาย เมื่อสายตรงผู้ที่มีความศรัทธามาขอแบ่งปัน ก็ใส่บัญชีเดิมได้เลยครับ พี่ชาย หลังจากนั้นก็ดำเนินการจัดส่ง EMS ให้ฟรีโดยลมุล ละม่อม เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอรับได้เลยครับพี่ชาย สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC ที่เคารพทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับพี่ชาย